ສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງໝົດທຸກສູ່ທຸກຄົນ ຍິນດີຕ້ອນຮັບເຂົ້າສູ່ຊ່ອງ phiew สาวลาว อยู่นี่อากาศร้อนแรงทุกคนเอ้ย แดดแดดจ้าแรงทุกคน phiew หากะเลิกเรียนแล้วเนาะ มื้อนี้ก็เลยว่าสิมา reaction สิบเมืองท่องเที่ยวของประเทศไทย สิมีเมืองใดแหน่ เราไปเบิ่งเลยทุกคน
ประเทศไทยบ้านเราถือเป็นอีกหนึ่งพิกัดที่นักท่องเที่ยวต่างชาติพากันปักหมุดแวะมาเยือนอย่างไม่ขาดสาย เพราะมีที่เที่ยวเยอะแยะ อาหารอร่อยๆเต็มไปหมด และวัฒนธรรมก็ยังมีเสน่ห์น่าสนใจ จนทำให้รู้สึกว่าช่างโชคดีจริงๆที่ได้เกิดเป็นคนไทย อยากแวะไปเที่ยวที่ไหนก็แวะไปเที่ยวฟินได้ง่ายๆเลยล่ะค่ะ และวันนี้พวกเราจะพาเพื่อนๆมาดู สิบ เมืองท่องเที่ยวทั่วประเทศที่ฮอตฮิตและห้ามพลาดอ่าอยากรู้แล้วใช่ไหมล่ะคะว่ามีที่ไหนบ้าง ตามมาดูกันเลย เริ่มต้นกันที่อันดับ สิบ ค่ะ กับเมืองเก่าของเราแต่ก่อนอย่างจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เมืองริมแม่น้ำสายใหญ่ที่เต็มไปด้วยเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ให้ได้สัมผัสผ่านที่เที่ยวต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นวัดพระศรีสรรเพชญ์ วัดชัยวัฒนาราม และอีกหลายพิกัดที่ทิ้งร่องรอยของเรื่องราวในอดีตให้เราได้ซึมซับกัน ซึ่งนอกจากที่เที่ยวเชิงประวัติศาสตร์แล้ว ที่อยุธยาแห่งนี้ก็ยังขึ้นชื่อในเรื่องของอาหารค่ะ ไม่ว่าจะเป็นกุ้งแม่น้ำตัวโตๆ ขนมสายไหม ก็ล้วนแต่เป็นทีเด็ดที่ทำให้หลายคนหลงรักอยุธยาอีกทั้งยังมีคาเฟ่น่านั่งริมน้ำ แถมยังเดินทางง่ายขับรถจากกรุงเทพแค่ สี่สิบห้า นาทีเท่านั้นเองค่ะ ต่อกันด้วยอันดับ เก้า ค่ะ เป็นเมืองท่องเที่ยวสุดกรีนที่ไม่ได้มีดีแค่ธรรมชาติเท่านั้น นั่นคือเขาใหญ่จังหวัดนครราชสีมานั่นเอง ที่นี่จัดเป็นเมืองตากอากาศสุดชิคและฮิตเวอร์เวอร์ ซึ่งใครอยากมาแบบ one day trip หาของอร่อยทาน นั่งคาเฟ่ชิคๆ หรือแวะเที่ยวในอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ก็ทำได้แบบสบายๆ หรือถ้ามีเวลาสักคืนก็อยากให้ลองนอนเช็คอินที่พักสวยๆ ชมวิวเขากันสักหน่อยค่ะ ขอบอกเลยว่าดีต่อใจแบบสุดๆ ซึ่งใครมาเขาใหญ่แล้วยังไม่จุใจ เราอยากให้ลองไปสูดโอโซนกันต่อที่วังน้ำเขียวค่ะ เป็นอีกหนึ่งอำเภอของจังหวัดนครราชสีมาที่มีธรรมชาติอุดมสมบูรณ์และอากาศดีสุดๆ มีฟาร์มสเตย์เก๋ๆให้นอนพักตื่นมาเก็บผักเก็บไข่ และยังมีร้านกาแฟวิวดีได้ feel slow life แบบสุดๆเลยค่ะ มาถึงอันดับ แปด ตกเป็นของจังหวัดน่ารักน่าแวะอย่างจังหวัดน่านค่ะ ที่นี่เต็มไปด้วยความสวยงามของขุนเขาป่าไม้ วิถีชีวิตความเป็นอยู่ของผู้คน วัฒนธรรมที่หลากหลาย ไหนจะมีวัดวาอาราม บ้านเรือนไทยโบราณแบบทางเหนือ ที่สะท้อนให้เห็นวิถีชีวิตอันน่ารักของคนน่าน ที่มีเสน่ห์ดึงดูดใจมากๆ และถ้าใครเป็นขาลุยหรือสายรักธรรมชาติ เราขอแนะนำมาให้ลองไปที่ดอยสวนยาหลวงค่ะ ไปจิบกาแฟชมวิวท่ามกลางธรรมชาติ ซึ่งบอกเลยว่าแม้ขึ้นมาเนี่ยนะคะ จะเหนื่อยนิดนึงแต่รับรองได้ว่าสวยคุ้มค่าแน่นอน และถ้าใครอยากใช้ชีวิต slow life ลองไปที่อำเภอปัวเลยค่ะ ที่นี่มีพิกัดสวยๆเพียบ ทั้งร้านกาแฟบ้านไทยลื้อที่มีวิวทุ่งนาและทางเดินไม้ที่เต็มไปด้วยผ้าทอ หรือจะทดลองเป็นชาวนากันที่โรงเรียนชาวนา ที่พักและแหล่งเรียนรู้การทำนาที่บรรยากาศชิลมาก นอกจากนี้ถ้าอยากนอนฟังเสียงธารน้ำไหลที่นั่นก็ตอบโจทย์นะคะ มีโฮมสเตย์ริมน้ำที่อำเภอบ่อเกลือให้เลือกพักหลายที่เลยจ้า ไปต่อกันที่เมืองมะขามหวานอย่างจังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ พิกัดสุดฮอตที่คว้าอันดับเจ็ดไปครองได้แก่เขาค้อนั่นเอง ที่นี่เป็นที่เที่ยวขวัญใจของใครหลายคน เพราะแวะมาเที่ยวกันได้ทั้งปี แต่ถ้าจะให้ดีสุดๆต้องเป็นช่วงฤดูฝนไปจนถึงฤดูหนาวค่ะ เพราะจะมีหมอกสวยๆให้ได้ชมกัน สำหรับแลนด์มาร์คห้ามพลาด ขอยกให้กับวัดพระธาตุผาซ่อนแก้วค่ะ วัดสวยที่สามารถมาชมวิวเขาค้อกันได้แบบ สามร้อยหกสิบ องศา และนอกจากนี้ที่นี่ก็ยังมีที่พักวิวดี มีไอหมอกมาเยือนถึงหน้าห้องอีกเพียบ บอกเลยว่าไปแล้วจะเย็นกายสบายใจ นอนสักหนึ่งคืนก็เหมือนอายุยืนขึ้นหนึ่งปีอย่างที่ใครๆเขาว่ากันเลยล่ะค่ะ มาถึงอันดับหกกันแล้วจ้า เป็นอีกหนึ่งเมืองท่องเที่ยวที่เราไปทีไรก็เหมือนยิ่งตกหลุมรักกับจังหวัดกาญจนบุรีค่ะ ที่นี่เป็นเมืองที่เปี่ยมไปด้วยร่องรอยประวัติศาสตร์และธรรมชาติอันอุดมสมบูรณ์ มีทั้งป่าเขาน้ำตกและถ้ำให้เลือกไปเช็คอินรับพลังธรรมชาติกันเพียบ ซึ่งถ้าใครอยากใช้ชีวิตเนิบช้า ก็มีหมู่บ้านอีต่องเหมืองปีล็อกอำเภอทองผาภูมิ ให้แวะมาเช็คอินกันค่ะ หมู่บ้านแห่งนี้บรรยากาศ slow life สุดๆ แถมมีที่เที่ยวใกล้ๆที่รับประกันความสวยโดนใจก็คือจุดชมวิวเนินช้างศึกและน้ำตกจ๊อกกระดิ่นด้วยค่ะ หรือถ้าใครอยากลองนอนแพริมน้ำก็ให้เลือกเช็คอินที่อำเภอไทรโยคเลยค่ะ เพราะที่นี่เขามีที่พักริมน้ำให้เลือกมานอนชิลกันมากมาย เหมาะกับการหลบร้อนไปพักผ่อนริมน้ำและเล่นน้ำเย็นชุ่มฉ่ำมากๆเลยล่ะค่ะ อันดับ ห้า เป็นของกรุงเทพมหานครเมืองหลวงของเรา ที่เต็มไปด้วยที่เที่ยวและคาเฟ่ชิคๆให้เช็คอินได้อย่างไม่มีเบื่อ อีกทั้งยังเป็นเมืองที่ขึ้นชื่อเรื่องอาหารการกิน จนจัดว่าเป็นอันดับต้นๆของเมืองที่มีสตรีทฟู้ดที่ดีที่สุดในโลกด้วยค่ะ ซึ่งบอกเลยว่าถ้าใครเป็นสายตะลุยกินต้องรักกรุงเทพเอามากๆ เพราะกรุงเทพนั้นเต็มไปด้วยย่านของอร่อย มีร้านดังๆเพียบ ไม่ว่าจะเป็นแถวเยาวราช เสาชิงช้ายศเสและอีกมากมายหลายพิกัดที่อัดแน่นด้วยร้านอร่อย เรียกได้ว่ากินกันจนพุงกางไปข้างหนึ่งเลย ไปต่อกันที่อันดับ สี่ บ้างค่ะ ตกเป็นของหัวหินเมืองชายทะเลใกล้กรุงที่ฮิตติดลมบนทุกพศ เพราะเดินทางมาเที่ยวสะดวกมีที่พักสวยๆให้เลือกหลากหลายมากๆ ใครอยากนอนบ้านพักน่ารักน่ารักริมชายทะเลก็มี หรืออยากนอนโรงแรมหรูห้าดาวที่เห็นวิวทะเลสวยเป๊ะปังอลังการก็มีเหมือนกันค่ะ นอกจากนี้ที่หัวหินยังมี community และตลาดนัดให้เที่ยวเล่นกันได้สบายๆ ไม่ว่าจะเป็นซีนสเปซตลาดซิเคดาหรือตลาดโต้รุ่งหัวหินที่มีของกินอร่อยๆและของฝากเพียบ และที่สำคัญหัวหินก็มีสวนน้ำเจ๋งๆให้เราแวะมาเล่นสนุกคลายร้อนกันได้ด้วยจ้า มาถึงอันดับ สาม กันแล้วกับจังหวัดจันทบุรี พิกัดที่ขึ้นชื่อเรื่องโฮมสเตย์ที่มาพร้อมกับแพ็กเกจดีๆ ให้ได้กินปูกินซีฟู้ดกันแบบจัดเต็ม พร้อมกับล่องแพเปียกเล่นน้ำชมเหยี่ยว เรียกได้ว่าจัดมาให้เราพักผ่อนกันได้อย่างครบเครื่องเลยล่ะค่ะ ซึ่งนอกจากโฮมสเตย์ต่างๆ นั้นจะดีต่อใจมากๆแล้ว ที่จันทบุรีก็ยังมีที่เที่ยวเจ๋งๆอีกเพียบ ทั้งที่เที่ยวแนวธรรมชาติอย่างน้ำตกพลิ้วลานหินสีชมพูอ่าวคุ้งกระเบน หรือแนวชุมชนเก่าแก่ที่มีทั้งที่ถ่ายภาพเก๋ๆและของอร่อยๆให้ทานกัน อย่างชุมชนขนมแปลกและชุมชนริมน้ำจันทบูรณ์ค่ะ ไต่มาถึงอันดับ สอง บอกได้เลยว่าที่นี่เป็นจังหวัดยอดฮิตที่หลายคนมักนึกถึงเป็นอันดับต้นๆเสมอ นั่นคือจังหวัดเชียงใหม่เจ้า ที่นี่เป็นเมืองท่องเที่ยวที่ครบครัน มีทั้งที่พักเก๋ๆที่เที่ยวสวยๆ ร้านอาหารอร่อย แถมยังมีที่ช้อปปิ้งอีกเพียบ แต่สำหรับใครที่อยากสัมผัสธรรมชาติและอากาศเย็นๆ ต้องขึ้นดอยในช่วงหน้าหนาวเลยค่ะ ที่มักจะมีปรากฏการณ์ธรรมชาติอย่างน้ำค้างแข็งหรือว่าแม่คะนิ้ง ทะเลหมอกสีขาว และดอกไม้เมืองหนาวที่พากันเบ่งบานสร้างความประทับใจแก่นักท่องเที่ยว สุดท้ายอันดับหนึ่งของเราที่สุดของความฮอตฮิตที่นักท่องเที่ยวติดอกติดใจ นั่นคือพัทยาจ้า นั่นรวมไปถึงพิกัดท่องเที่ยวละแวกใกล้ๆ อย่างเกาะล้านและสัตหีบด้วยนะคะ จริงๆต้องพูดว่าเมืองต่างๆในจังหวัดชลบุรีเนี่ยใครๆก็ชอบแวะมาเที่ยวกัน เพราะเป็นเมืองชายทะเลที่เต็มไปด้วยที่พักสวยๆริมน้ำมีให้เลือกหลากหลายสไตล์ ที่สำคัญมีที่เที่ยวให้เราแวะไปคลายร้อนกันเพียบ ทั้งสวนน้ำชายหาดพิกัดดำน้ำตื้น แถมแวะมาเที่ยวได้ทุกฤดูกาลค่ะ ขับรถจากกรุงเทพประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงก็ได้เที่ยวทะเลแล้ว แบบนี้จะไม่ให้รักได้ยังไงล่ะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับ สิบ อันดับเมืองท่องเที่ยวยอดฮิตของคนไทย ที่เราหยิบมาเล่าให้ฟังในวันนี้ ใครดูแล้วอยากตามรอยไปเที่ยวพิกัดไหน ก็แวะไปดูทริปดีๆจากพวกเรา chillpainai ได้ใน ดับเบิลยู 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 ดอท chillpainai ดอท คอม เลยนะคะ และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามชิว Channel เพื่ออัปเดตคลิปท่องเที่ยวใหม่ๆก่อนใครเพื่อนด้วยจ้า
และสำหรับคลิปนี้เนาะทุกคน พี่ก็ขอขอบใจเจ้าของคลิปชื่อว่าช่องซิวไปไหน และสำหรับคลิปนี้เนาะ ไผที่มักอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตาม และก็เป็นกำลังใจให้ phiew แหน่เด้อทุกคน สำหรับวันนี้สบายดี บ๊ายบาย.